พบกันอีกครั้งหนึ่งกับ It's Ok to be Different เราแตกต่างกันได้ไม่เป็นไร รายการของเราจะนำเสนอเรื่องราว นวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับการส่งเสริม และพัฒนาคุณภาพชีวิตบุคคลออทิสติก และบุคคลที่มีความต้องการจะเป็นพิเศษนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องของการออมนะฮะเพราะว่าการออมเนี่ยมีความสำคัญต่อความมั่นคงของชีวิตของทุกคน ในกลุ่มเครือข่ายออทิสติกของเราก็มีการจัดตั้งกลไกนะครับที่เรียกว่าธนาคารชุมชนออทิสติก ในหลายพื้นที่ในหลายจังหวัด ทั้งนี้เราเดินตามพระราชบัญญัติส่งเสริมนะครับ แล้วก็พัฒนาสถาบันการจัดการการเงินภาคประชาชน ต่อไปนี้ก็จะได้นำเสนอเรื่องราว แนวคิดแล้วก็วิธีการในการระดมนะครับหรือการจัดการออมเพื่อความมั่นคงของชีวิต พบกับเรื่องราวที่จะนำเสนอต่อไปเลยครับ
ผมอยากจะบอกให้สังคมได้รับทราบว่า บุคคลออทิสติกสามารถทำงานร่วมกันกับผู้อื่นได้ คนในสังคมควรให้โอกาสควรเรียนรู้ ควรจับมือและก้าวไปด้วยกันกับคนออทิสติกครับ It's okay to be different เราแตกต่างกันได้ไม่เป็นไร
เด็กออทิสติกไทย ศักยภาพไร้ขีดจำกัด
วันนี้ครับเรามาที่ชมรมผู้ปกครองคนออทิสติกจังหวัดพิษณุโลกเป็นชมรมต้นแบบในการออมทางชมรมเองได้จัดตั้งกลุ่มธนาคารชุมชนออทิสติกขึ้น
ครับ
นะครับเรามีวัตถุประสงค์อะไร
ก็เพื่อส่งเสริมการออมทรัพย์โดยวิธีการถือหุ้นแล้วก็มีเงินฝากประเด็นที่2ก็คือเพื่อเป็นแหล่งเงินทุนหมุนเวียนในการส่งเสริมอาชีพ แล้วก็โดยเฉพาะเรื่องการศึกษาประเด็นที่3ก็คือเพื่อเป็นการลงทุนทำธุรกิจร่วมกันประเด็นที่4เพื่อเป็นสวัสดิการ
ครับ
ที่สำคัญประเด็นที่5คือพัฒนาจิตใจให้เป็นคนดีนะครับเพราะว่าการออมหรือการกู้ยืมเงินกันเนี่ยต้องมีความซื่อสัตย์
ครับ ซื่อสัตย์ถูกต้อง
นะครับมีแล้วก็ความสามัคคีมีวินัย
แล้วแนวโน้มในอนาคตต่อไปเนี่ยเราวางระบบให้กว้างขึ้นหรือว่าหาผลประโยชน์ให้กับทางด้านของสมาชิกเราเพิ่มขึ้นมาได้ยังไง
ทางถูกก็มาทางด้านการตลาดให้แล้วก็ทางด้านแพ็คกิ้งให้ร่วมมือกับ
อ๋อ
นักศึกษามหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประชาสัมพันธ์ในการจำหน่ายสินค้าให้เราด้วย
ครับ ครับครับ
นะครับเราก็ผลิตอย่างเดียว
สินค้าเราที่ทำส่วนใหญ่เป็นอะไรครับ
แผ่นไหมล้างภาชนะปีที่ผ่านมาทางบริษัทถูกก็ได้ให้เราปรับเปลี่ยนสินค้าเพิ่มมาอีกจากไหมล้างภาชนะมาเป็นไหมขัดตัว ได้ปรึกษาหารือกันไว้นะครับทางทรูกับทางสมาคมโดยเฉพาะอาจารย์ชูศักดิ์จันทยานนท์ก็คือ
ครับ
เราจะไปถึง Social Enterprise
อืม
ธุรกิจเพื่อสังคมนะครับถ้าเป็นธุรกิจเพื่อสังคมปุ๊บเนี่ย
อืมอืมอืม ครับ
เงินทุนก็จะต้องมากขึ้น กิจการก็ต้องใหญ่โตมากขึ้น
ครับ
เพราะฉะนั้นแหล่งเงินทุนออมตรงนี้แหละเป็นแหล่งสำคัญ เพราะว่าเป็นต้นทุน กรณีที่เราจะใช้เงินทุนเยอะๆเนี่ยทางอาจารย์ชูศักดิ์ได้ประสานกับทางธนาคาร
อืม
SME ถ้าเราไปกู้เงินธนาคาร
อืม
โดยไปลำพังก็แน่นอนแล้วครับว่าการกู้เงินก็จะลำบากแต่ณปัจจุบันเนี่ยเรามีต้นทุน
ครับ อืม
นะครับ มีแหล่งทุนของเราเองอยู่ ที่สามารถที่จะแสดงให้เขาทราบว่าเรามีทุนหมุนเวียน
อืม
ก็เหมือนกับเป็นหลักประกันในการกู้เงิน
ครับ
เพื่อจะทำให้กิจการของเราสามารถที่จะพัฒนาให้ใหญ่โตเพิ่มขึ้น ถ้าเราพัฒนาสินค้ามีเงินทุนมากขึ้น รายได้ให้กับสมาชิกก็จะมากขึ้น
ครับ
การในชีวิตการเป็นอยู่ของครอบครัวโดยเฉพาะส่วนใหญ่ก็จะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวก็จะได้ดีขึ้นนะครับ
ครับ ดีขึ้นอ่ะอาจารย์ฝากเลยไว้หน่อยครับ
ครับผม เรื่องการออมเป็นสิ่งสำคัญ
ครับ
ไม่ใช่เฉพาะคนพิการคนปกติก็มีการออมนะครับ ซึ่งการออมก็จะเป็นการเพิ่มรายได้ ในการที่จะไปประกอบอาชีพหรือใช้ในยามขัดสน
การออมเป็นหลักสำคัญต่อชีวิต
ครับ
นะครับและนี่คือนะครับ It's okay to be different เราแตกต่างกันได้ไม่เป็นไรขอบคุณมากครับอาจารย์ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราลองมาพูดคุยกับทางด้านของสมาชิกในชมรมการออมสำหรับผู้ปกครองครับคิดว่ายังไงครับ
คิดว่าเป็นการดีนะคะที่ชมรมมีโครงการนี้เพราะว่าจะได้เสริมสร้างทักษะในการเก็บออมให้กับบุตรหลานนะคะ
ครับ
จะได้มีเงินเก็บ
น้องเอกชัยเนี่ยชอบการออมไหม
ชอบครับช่วยให้เราลดรายจ่ายหรือสิ่งที่ไม่จำเป็นนะครับ
อ๋อเราก็เก็บเงินตัวนี้ไว้นะครับต้องการที่จะเอาเงินออมของเราที่เราออมไว้เนี่ย
ครับ
เอาไว้ทำอะไรลูก
เก็บไว้ใช้เพื่ออนาคตครับ
ในอนาคตและ
เพราะอนาคตเราไม่รู้ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นบ้าง
โอ้สุดยอดอยากให้เราเนี่ยฝากอะไรให้กับทางด้านของเพื่อนๆที่เป็นบุคคลพิเศษเหมือนกันในเรื่องของการออม
อยากให้ทุกคนเก็บเงินไว้ใช้เพื่ออนาคตที่ดีเพราะอนาคตเราไม่รู้ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นบ้างเพราะตอนนี้เศรษฐกิจมันก็ไม่ดีอยู่ด้วยครับ
ในความพิเศษของบุคคลออทิสติก การออมมีความสำคัญสำหรับพวกเขามากเขาเองยังมีความคิดที่จะออมเพื่ออนาคตแล้วคุณผู้ชมล่ะเราจะเริ่มต้นออมเมื่อไหร่ ลองติดตามในช่วงต่อไปครับ ในเรื่องของธนาคารชุมชนออทิสติกนะครับว่าที่ทางด้านของทรูเนี่ย
อื มๆๆๆ ค่ะ
ลงมาช่วยในเรื่องของการเก็บออมให้กับบุคคลออทิสติกแนวความคิดของทรูทำไมทำเรื่องนี้ครับผม
อื มๆๆ ค่ะ อาโอเคค่ะบุคคลออทิสติกแล้วก็ครอบครัวเนี่ยส่วนใหญ่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะแล้วก็จะไม่สามารถไปทำงานในออฟฟิศได้ใช่ไหมคะก็ต้องออกลาออกมาดูแลลูกตลอดเวลาพอมาดูแลลูกตลอดเวลาเนี่ยก็ต้องหาอาชีพที่อยู่กับลูกได้ด้วย
ครับ ครับ ครับ
พอมีอาชีพเสร็จปุ๊บ รายได้อะก็คือจากเคยที่ทำงานออฟฟิศอย่างเงี้ยรายได้ก็ลดลงอย่างเงี้ยค่ะพอมีเงินมีรายได้เนี่ยก็ต้องรู้จักเก็บออมใช่ไหมคะพอเก็บออมปุ๊บเนี่ยบางทีก็อาจจะมีช็อตมีอะไรบ้างใช่ไหมหลายคนก็ต้องไปกู้หนี้นอกระบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอไปกู้หนี้นอกระบบก็ไปเป็นหนี้อีกใช่ไหมคะพอเป็นหนี้เสร็จปุ๊บก็ต้องมารักษาตัวลูกอีกอะไรอย่างเงี้ยคือมันมีภาระซ้ำซ้อนเข้ามาอีกเราก็เลยมีแนวคิดคือหารือกับทางมูลนิธิออทิสติกไทยว่าถ้าอย่างนั้นน่ะเรามีแนวคิดที่จะทำให้เขาส่งเสริมให้ตั้งการรวมกลุ่มออมทรัพย์ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ภายใต้แนวคิดของธนาคารชุมชนนั่นก็คือการออมในลักษณะหุ้นนะคะเพราะว่าการออมแบบหุ้นเนี่ยมันสามารถที่จะแบ่งปันได้เวลา
ครับ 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 อืม ครับ อืม
return กับที่ผู้มาฝากค่ะทำเป็นออมทรัพย์เนี่ยมันอยู่ภายใต้บัญชีเดียวเนี่ยเวลาได้ดอกได้อะไรมาเนี่ยมันก็แบ่งกันยากนะคะแต่ถ้าเราจัดการในลักษณะหุ้นเนี่ยมันก็สามารถที่จะจัดการได้ง่ายกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะปรากฏว่าพอเรามารวมกลุ่มกันเนี่ยบรรดาพ่อแม่ผู้ปกครองน้องๆค่ะ
ครับ อื มครับ ครับ
ก็เหมือนกับมีที่พึ่งนะคะก็เหมือนเขาก็รวมกลุ่มกันเองเขาต้องมาเจอกันทุกเดือนอยู่แล้วแล้วก็เอาเงินมาฝากนะคะ
ครับครับ
ซึ่งทั้งหมดเนี่ยตอนนี้ณปัจจุบันเนี่ยมีเงินธนาคารชุมชนที่ไหลเวียนอยู่ประมาณ5 ล้านบาทนะคะเราก็ได้หารือกับทางธนาคารออมสินว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงให้การจัดตั้งธนาคารชุมชนเนี้ยถูกต้องตามแบบกฎหมายมีการรองรับของระบบที่มันเป็น
ครับ ครับ
professional นะคะเพื่อที่จะจัดตั้งเป็นสถาบันการเงินเพื่อชุมชนนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยค่ะทางมูลนิธิออทิสติกไทยทางอาจารย์ชูศักดิ์ก็ได้ปรึกษากับทางธนาคารออมสินนะคะเราก็ได้จัดหาระบบที่เป็นธนาคารใช้อยู่แล้วนะคะแล้วก็เอามาติดตั้งทดลองนำร่องที่นี่เป็นแห่งแรกก็อาจจะได้เห็นในระบบนะคะก็คือมีการระบบ
ครับ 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 อืม ครับ
transaction ระบบการฝากออมที่เป็นแบบ professional เลยเป็นทางการเลยนะคะพอทำไปสักระยะหนึ่งอะค่ะเราก็จะเชื่อมเข้ากับระบบของธนาคารออมสินนะคะซึ่งก็จะกลายเป็นธนาคารแบบปกติเลยเป็นอย่างถูกต้องตามกฎหมายพอมันเป็นสถาบันที่ถูกต้องแล้วเนี่ยนะคะเราก็จะกลายเป็นเหมือนสาขาย่อยของธนาคารออมสิน
อ๋อ อ๋อ ในอนาคตต่อไปจากการที่ออมสินเนี่ยเข้ามาดูแลแล้วเนี่ย
อืม อืม ค่ะ
ทรูวางมาตรการหรือวางนโยบายอะไรที่จะต่อยอดเรื่องนี้ไหมครับ
จริงๆเราก็จะไปส่งเสริมนะคะเราก็คุยกับทางมูลนิธิออทิสติกไทยว่าธนาคารชุมชนของภายใต้ออทิสติกอะค่ะ
ครับ ครับ
ก็จะต้องส่งเสริมให้มาเป็นระบบนี้ทั้งหมดเลยเพราะว่าจะได้ป้องกันความไม่ถูกต้องอะไรทั้งหลายเนี่ยค่ะเข้ามาอยู่ในระบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ อืมสุดยอดเลยครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ใช่ค่ะ ค่ะค่ะ
คงได้เห็นแล้วนะครับว่าธนาคารชุมชนออทิสติกเนี่ยเป็นกลไกที่มุ่งพัฒนาสู่ความยั่งยืน ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังคงได้เข้าใจแนวคิดวิธีการแล้วก็แนวทางในการจัดการ ทั้งหมดนี้เนี่ยเราต้องการสร้างวินัยการออมก็หวังว่าท่านผู้ปกครองนะครับ หรือว่าเครือข่ายที่รับฟังเรื่องนี้แล้วนะครับ ก็คงไปสนับสนุนให้เด็กๆและเยาวชนเนี่ยเข้าสู่ระบบการออมเพื่อความมั่นคงของชีวิตของตัวเองต่อไปสำหรับวันนี้รายการขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ
อยากมี เพียงแค่ใครสักคนที่จะรักเราและเข้าใจ อย่าเลยต้องมาเศร้าใจ เพียงให้เวลากับฉัน เส้นทางใครหนอใครกำหนด ต้องมาพบทางที่ยากเกินไป ชีวิตมันช่างแสนไกล ไม่รู้จะทำอย่างไร ให้ดีกว่า